โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นฟักแชมป์นะครับในสัปดาห์ของ Immortal นะครับ <laughs> Player Pick 3 นะครับ นี่ครับ ลุ้น 84 บวกขึ้นไปนะ แล้วก็ Immortal นะครับ one of three นะแบบฮีโร่กับไอคอนอย่างเดียวนะสำหรับ promo นี้นะครับ 84คูณ10 Team of the Week 2 นะ 82คูณ20 ยังคงอยู่กับเรานะครับ ไป <sighs> ไม่เจอ 10 win เนี่ยมาก็แบบ 3 สัปดาห์แล้วมั้งนะครับ เกือบเดือนแล้ว โอเค อ่ะ ไปทีละช่องไป ผมก็ฝืนธรรมชาติยากนะครับ บางที ชาก้า ชาก้าดีกว่า ชาก้าแล้วกัน อาข้าวต้องมาแล้วนะ พี่ม่อนบอกนะครับ 4ไป อยู่ดูแบบความวินาศสันตโลของผมก่อนนะ พี่ม่อนครับอย่าเพิ่งง่วงครับ <laughs> อเล็กซ์เลมิโล 84 บวกที่จริงใจนะครับ อ่ะ มีหล่อนคาชาอุยนะ 87 อีกหนึ่งครับ 84 บวก ปุ๊บ 84 บวกที่จริงใจ 88 เดบินฮาครับ โอเค นะครับ ไฮไลท์ครับ ไฮไลท์ของ Player Pick ขวาไปก่อน ปุ๊บ ท่านเนี่ยอาจจะแบบบลอง แล้วก็เน็ตเวทนะครับ โอ้โห choice นี้ก็บลองดีกว่าครับ บลองบลองบลอง เผื่อมี EVO ดีๆมาช่วยแกนะ แกยืนแบบ CB ได้ไหมเนี่ย ยืนได้นะครับ <laughs> เนี่ยแบบคุณ F ในไลฟ์นะครับ บอกว่าเหลือ 8 เกมนะ เล่นพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ ยังทันพี่ ยังทัน ยังทัน โอเค CB เนี่ย เหมือนจะหนักไปทางแบบยืนเป็นมิดฟิลด์มากกว่านะครับ ใบนี้นะ นะครับ แต่ไม่แน่อาจจะมีแบบ EVO ทะลึ่งทะลึ่งนะครับ ใช่ไหม พัฒนาเรื่องของการแบบ มี Player Role CB ขึ้นมานะ แบบอัพ Physical ได้ด้วยอะไรเงี้ยนะครับ อาจจะดีก็ได้นะครับ แต่ Play Style เบื้องต้น 2 อย่างนี้ไม่ค่อยจะเอื้อต่อเซนเตอร์เลยนะครับ <laughs> ping pass กับดูดบอล โอเคครับ โอกาสที่ 2 โอ้โห อันนี้มาทุกบ้านนะครับ แล้วก็บรองกับเน็ตเวทอีกแล้วนะ อ่ะเลือกหล่อนไป เอาหล่อนเนี่ยผมก็เปิดได้นะ แองเกอร์นะครับ ผมนึกว่าผมยังเปิดไม่ได้นะครับ <laughs> ที่ผมไม่รู้ตัวเลยเนี่ย เปิดแพ็คอยู่ทุกวันนะ แองเกอร์นะครับ เดี๋ยวมาช่วย quest ของกุลิตนะครับ กุลิตยังไม่จบ พอดีเลย พอดี พอดี โอเค ไม่ต้องสืบครับ ไม่ว่าจะเล่นโหมดไหนทุกคนเตรียมตัวได้เลยครับ หัวไหม้แน่นอน เนี่ย ถ้า background ด้านหลังเป็นปล่องไฟนะ อันนี้ก็แรกเริ่มก็ไอ Team of the Week ไม่ต้องเนาะนะครับเอาแค่อันนี้ก่อน <laughs> ไร้แสงไร้ดวงนะครับ84คูณ10อย่างน้อยๆมันก็ให้แบบหลอนเฮเกอร์เบิร์กมานะหลอนเฮเกอร์เบิร์กก็89นะครับใช่หรือไม่อันนี้88ลูกสาวตัวอ๋อมีหลอนเฮเกอร์เบิร์กด้วยนะครับมาพร้อมกันแล้วก็มีเทรสเซงเกนนะครับ โอ้โหเมื่อกี้ โอเคนะครับ89 2ตัวนี้ในเรื่องของการแบบเอาไปย่อยต่อเนี่ยถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่ตัวใช้งานนี่ก็ตามสภาพนะ <laughs> ไร้ตัวใช้งานนะครับไปเก็บไป อาจจะมีใน82คูณ20ก็ได้นะครับ จัดไป โอ้โห Team of the Week ไงนะครับที่จะมีนะครับ โอ้ย ชาก้ามาก่อนนะครับเป็นเบื้องหน้า ชาก้านะครับ แล้วก็ไซใน ดีโรเรนโซนะ โอเคคิดไปครับ เดาะบอลกันใหญ่เลยนะครับ ชาก้าดีโรเรนโซ โอเคนะครับ The Butcher นะนำทัพครับ นี่ครับผมมีแถมนะครับจากโหมดขับนะครับกว่าจะเล่นจบ โคตรร้อนนะครับเนี่ยได้ยืมจิโนรานะโซราโรลองบรองนะครับ โอเค83บวกคูณ31 84บวกคูณ31 83บวกคูณ51 84คูณ51นะครับ ผมไม่เลยโหมดนี้นะคุณคริสโตเฟอร์บอกนะครับ ผมนี่มีโหมดไหนที่แบบไงแบบมี SP นะผมทำหมดนะครับคุณคริสโตเฟอร์ครับอยากจะเอา XP นะครับให้ครบแบบเลเวล90 เร็วๆอันนี้ครับรับไปครับเผื่อมี quest โหมดขับนี่แหละนะครับในอนาคตพวกนี้จะได้แบบมาช่วย quest นะครับ แต่ก็ต้องอยู่ในเงื่อนไขที่แบบไงแบบสามารถใช้ตัวยืมได้นะถ้าใช้ตัวยืมไม่ได้ก็จบเหมือนกันนะครับ <laughs> โอเคนะครับไปเปิดแพ็กกันนะครับ คือต้องการโฟลเดอร์นะครับ ตอนนี้ quest ของกุลิตของผมก็ประมาณอีก9นะ9 quest นะครับ โอเค เดี๋ยวนะผมเช็คแบบ ใน season ก่อน ว่าแบบเราได้หรือยัง เฮ้ยได้แล้วนะครับ อ๋อแต่เป็น EVO ก่อน อันนี้85คูณ10เหลืออีก400นะครับ400นี่ต้องไปเล่นโหมด Rush นะครับ ของคริสโตเฟอร์ครบเลยเหรอครบโคตรไวนะครับถ้าแบบนี้ก็ชิวๆดิใช่ไหมนะครับ โหมดขับก็เราเมินเฉยไปได้เลยนะครับ ทำเมินไปได้เลยนะครับ โอเค ถ้าอย่างนั้นครับถ้าอย่างนั้นก็เอาเท่าที่มีครับ เท่าที่มีจ้ะ เริ่มจาก 13 ก่อนนะครับ มาถึงก็ร่อน ขอไปหล่อนมีดได้ไหมหล่อนมีดก็88นะของอาร์เซนอลนะครับ เฮ้ยมันจะเป็นเขานะครับ โอเคนะ88นะครับ หล่อนเมตรนะครับ เตะบอลยัด <laughs> เตะบอลยัดเฟรม โอเคมีสโตน โอเค ไปครับ โอเคไปจ้ะ ฟุตบอลมาพอดีเลยที่แบบผมกำลัง record อยู่นะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ8ทีมนะ เล่งอยู่เหมือนกันนะครับเพื่อจะไปดูบอล80 80 83ก่อนนะครับ ใช่ไหมซื้อเสื้อมันจะโอ้โห SP มันมีแบบนี้ตลอดนะครับให้ไปซื้อเสื้อของมันมาแล้วก็ใช่ไหมไปทำตามเงื่อนไข quest นะครับเพื่อจะเอา SP นะครับ มีแทบทุกซีซั่นนะครับ <laughs> แบบนี้ก็ง่ายดีเหมือนกันนะเอาจริงๆนะครับ ง่ายดีง่ายดี แต่แบบเนี่ยเหมือนผมหรือว่าแบบใครหลายๆคนก็ไม่อยากจะเสีย coin อะไรเงี้ยนะครับเพื่อไปซื้อเสื้อมาแล้วก็ใช่ไหม เสียตังค์อะนะครับ ดาบิดลายาอันดิส คือรอให้แบบมี quest ดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับ มี quest มาเพื่อให้เก็บดีกว่า เหลืออีก2นะครับ84คูณ3 84คูณ3ก่อน ที่ตอนแรกหวังว่าน่าจะดีพอไปเอา85คูณ7มาได้นะครับ อันนี้กาโตะเอ้ยกาโตโตะกองหน้านะครับ กองหลังปารีสเหรอ84อะดิถ้าแบบนี้ครับ บุ๊กนะครับ คืออันที่จริงลุ้นเลนาร์ดได้อยู่นะ CB ฝรั่งเศสนะครับเลนาร์ด88ไป ตอนนี้84ผมเปิดได้เลยนะครับไม่ต้องกลัว เพราะว่าส่วนใหญ่ผมก็เอาย่อยทิ้งนะครับ เอาย่อยทิ้งไปเยอะแล้ว โอ้โหไม่มีแสงเลย โอเคคือเราหวังลึกๆว่ามันจะมีแสงไงพวกแบบซานิติเบดอะไรเงี้ยนะครับจะเป็นแบบ โรลองบองเบลดอะไรเงี้ยนะครับ โอเบอร์ดอเฮ้ยโอบรักมาปลอบใจนะครับ88ตอนนี้เราถึงกับเฮ้ยเลยนะได้แบบ rate แบบละแบบประมาณนี้นะครับ88เนี่ยถึงกับเฮ้ยแล้วนะ โอเคครับ Team of the Week นะครับ ตอนนี้แบบไม่ขาดแคลนเลยอะ Team of the Week ไปฟุตบอลมาพอดีนะครับ ก็ถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปดีๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เรียบร้อยนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาเนี่ยสำคัญมากๆนะครับเวลาผมมาไลฟ์หรือจะมาลงคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปแบบนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ